ดาวศุกร์นะครับจะย้ายราศี นะครับ พรุ่งนี้ก็คือวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับแล้วก็เป็นการย้ายของดาวศุกร์ที่ ไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นะอันนี้คือดีประการที่ 1 ประการที่ 2 ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเขาเรียกคู่สมพล ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นการย้ายที่ดีมากนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัส พฤหัสกับศุกร์ก็เป็นคู่ทรัพย์สิน แต่คำว่าดีมากที่ซินแสหมิงได้พูดถึงเมื่อกี้นั้นนะครับคงไม่ได้หมายความรวมไปถึงดีทุกๆลัคนาราศีหรือบางลัคนาราศีอาจจะดีบางเรื่องแตกต่างกันไปนะ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีนะครับดังต่อไปนี้ ดาวศุกร์นะครับจะขยับย้ายในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ก็คือในวันพรุ่งนี้เพราะวันนี้เป็นวันที่ 20 ผมกำลังอัดคลิปคำพยากรณ์อยู่พรุ่งนี้คือ 21 ดาวศุกร์น่าจะย้ายประมาณช่วงบ่าย 2 โมงเกือบครึ่งอ่ะ 2:24 น.ย้ายเข้าเกษตราธิบดี ถามว่าการย้ายของดาวศุกร์ตรงนี้ส่งผลดีกับลัคนาราศีใดบ้างในเรื่องความรักนะครับก็อธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้ เด่นๆเลยนะส่งผลดีในเรื่องความรักก็คือชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีพฤษภ นะครับดวงความรักน่าจะแฮปปี้ขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนั่นแหละพฤษภนั่นแหละนะครับ นะเด่นๆเลยก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ 2 2ก็คือชาวลัคนาราศีอะไร2คือชาว ลัคนาราศีอะไรทายสิ ทายสิอันที่สองลัคนาราศีอะไร ลัคนา ราศี <laughs> ลัคนาราศี เมษ นะความรักจะ happy ขึ้น แม้จะไม่ได้ happy ขึ้นทั้งหมดแต่ก็ happy ขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้ชาวเมษมีแต่ปัญหาในเรื่องความรักจุกจิกงี่เง่า ขัดแย้งเลิกราหรืองอนกันหรือคุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรือมีปัญหาเรื่องมือที่3ก็ได้แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์ก็ขยับในทางที่ดีขึ้นเนี่ยผมมองเห็นอยู่2ลัคนาเนี่ยเด่นๆนะครับไปสังเกตดูได้เลยจริงๆมันก็น่าจะมีลัคนาราศีอื่นนั่นแหละแต่มันเด่นสู้2ลัคนาราศีนี้ไม่ได้ ฉะนั้นตามคำพยากรณ์ของซินแสหมิงทั้งหมดตรงนี้เกี่ยวกับดาวศุกร์นะครับที่เดินได้ตำแหน่งที่ดีตรงนี้ก็ส่งผลให้ความรักจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นแฮปปี้ขึ้น นะจริงๆพิจิกก็อยู่ในเกณฑ์นี้ด้วยแต่พิจิกไอ้ศุกร์เล็งลักเนี่ยมันก็ไปอยู่กับอาทิตย์ด้วยศุกร์เล็งลักก็เป็นพินทุบาทด้วยก็ต้อง เผื่อหรือเผื่อขาดไปนิดนึงนะครับ พิจิกยังไม่โดดเด่นเต็มที่เหมือนกับเมษกับพฤษภนะแต่ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ นะครับนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดที่เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายในวันที่21พฤษภาคมติดอ่างเลย 2567 นะครับ นะเวลาประมาณช่วงบ่าย2โมงกว่า2โมงเกือบครึ่งนะกับลัคนาราศีใดบ้างที่ความรักจะ happy อะไรที่มันอยู่ในความ happy ในหมวดแห่งความ happy ก็นั่นแหละครับจะส่งผลดีตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟัง ไปแล้วนะครับจริงๆลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีสิงห์ ก็ดูเหมือนกับว่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าสิงห์มันยังมีดาวเสาร์เล็งลักอยู่ไง เผลอๆสิงห์เนี่ยจะไปมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้สูงแต่เอาเถอะนะนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดขอให้ FC ทุกท่านมีความสำเร็จโชคดีสวัสดีครับ